ครับรู้จักพี่พลจาก อ่า YouTube ครับผมก็เริ่มแรกเนี่ยเจอพี่พลจาก YouTube ครับก็ตอนนั้น เข้ามาลองเล่นใน ตลาดคริปโตนะช่วงที่มันบูมบูมเมื่อ2 ปีก่อนครับก็ลองมาหาพวกเทคนิคเพิ่มเติม indicator ทำไงก็มาเจอคลิปพี่พลที่แบบสอนพวกการใช้ indicator ต่างๆครับพวก MACD พวกRSI อะไรอย่างเงี้ยครับ EMA ก็เจอพี่พลครับหลังจากนั้นก็ติดตามมาตลอดครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับก็ เห็นตรง description YouTube นะก็จะมี เหมือนมี ก็เลยไป search พี่พลเนี่ยแหละใน Facebook ก็เจอเพจ Trader Overseas เนาะ ก็เป็นก็เห็นพี่พลโชว์หน้าเทรดขึ้นมาเลยครับโดยส่วนตัวก็เคยลองแกะดูครับก็ อ่า ก็จะรู้ว่าพี่พลใช้อะไร อย่างที่พี่พลบอกในคลิปที่พี่พลไลฟ์ทุกทุกอาทิตย์เนาะก็ลองไปทำดูครับก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับผมก็เลยแบบ ก็ลองดูเรื่อยๆรอดูพี่พลแบบ มาหลายปีเหมือนกันครับ <laughs> กว่าจะมาเจอพี่พล แต่ไม่ได้แบบแกะหน้าเทรดแบบหลายปีก็ติดตามพี่พลมาหลายปีครับผมว่าน่าจะ2 ปีกว่าจะแบบได้มาเจอพี่พลแล้วได้มาลงเรียนกับพี่พล อะไรที่มั่นใจใช่ไหมที่มาเรียนพี่พลก็จริงๆตอนนั้นผมก็ดูไว้หลายที่ แล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกแบบชอบ ของทางฝั่งพี่พลครับก็พี่พลไม่เคยขายของเลยไม่เคยแบบอะไรแล้วก็เคยเห็นพี่พลจัดสัมมนากับนู่นนั่นนี่บ้างแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปลงครับก็ ติดตามเรื่อยๆครับก็หลังๆตอนที่พี่พลเริ่มโชว์หน้าเทรดทุกๆทุกวันนะครับเป็นช่วงเวลาที่แบบพี่พลเทรดเสร็จแล้วก็มาโชว์ ผมก็จะเห็นคอมเมนต์ ของบรรดารุ่นพี่ <laughs> ลูกศิษย์ของพี่พลครับก็มาโชว์ก็ ทั้ง FC หรือทั้งลูกศิษย์พี่พลเองครับก็ เทรด ได้เกือบใกล้เคียงพี่พลแล้วก็จะเจอแบบคนหน้าเดิมๆซ้ำๆลูกศิษย์พี่พลหน้าเดิมๆซ้ำๆ FC เดิมๆซ้ำๆทุกคนนะครับจะเทรดได้ใกล้ๆพี่พลเลยครับก็เลยแบบเฮ้ยผมว่า พี่พลน่าจะแบบ ผมว่าน่าจะมั่นใจกับพี่พลในเรื่องของการสอนหรือการถ่ายทอดต่างๆครับ ครับก่อนจะมา เจอพี่พลครับก็เทรดใช้แบบพวก indicator แบบแค่ตัดขึ้นตัดลงครับก็ดูจาก YouTube มาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งมากบางที เราก็เล่นตามเขาบ้างอะไรเงี้ยครับก็ดูไปเรื่อยดูแบบจากหลายช่องทางเงี้ยครับไม่ค่อยมีสไตล์ของตัวเองเป็นสไตล์มั่วมากกว่า <laughs> ครับ ครับก็หลังจากเรียนกับพี่พลครับก็ได้ปูตั้งแต่พื้นฐานครับก็ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ค่อนข้างจะมือใหม่เลยละกันเพราะว่าเทรดอะไรเงี้ยครับไม่เคยได้เงินเลยหรืออะไรเงี้ยครับก็ ไล่ step จากพี่พลมาเรื่อยๆครับเริ่มแบบว่าประติดประต่อเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรแล้วอะไรที่แบบ ไม่ควรเทรดหรือควรเทรดในณจังหวะนี้พอพี่พลได้ให้หน้าเทรด setup มาฝึกเนี่ยครับเราก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ยจังหวะเนี้ยแหละมันเป็นจังหวะที่แบบมันเหมาะสมที่จะได้เทรดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝึกตั้งแต่อาทิตย์แรกก็ฝึกหนักมากครับกว่าจะแบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม ขอเดี๋ยวเป็นคำนิดนึงครับผมว่าเรียนหนักมากผมว่ามาเรียนกับพี่พลเนี่ย พี่พลแบบมีเนื้อหาคอนเทนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ครับก็ อ่า การใช้เวลาในการฝึกในเรื่องของทฤษฎีครับมันไม่ผมว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวครับแต่พอหลังจากนั้นครับในการฝึกของการที่เอาหน้าเทรดมา เริ่ม back test หรือเริ่ม forward test เนะครับมันค่อนข้างที่จะ ต่างกันมากการ back test ในแต่ละครั้งครับ มันก็ เราก็ไม่เคยทำ <laughs> ด้วยส่วนตัวคือเราไม่เคยทำเลยเราก็ มาลองทำดู ตอนแรกเราก็แบบเฮ้ยเสียแบบเฮ้ยทำไมเรายังไม่เข้าใจนะจนทักไปหาพี่พลแหละ อันนี้คือแบบดูคอนเทนต์ของพี่พลจบรอบหนึ่งทั้งหมดที่พี่พลให้มา ไอเราก็ร้อนวิชาอยากลองเลย <laughs> อยากลองเลยเอ้ย ทำไปทำมาไม่ได้ เลยทักไปหาพี่พลอีกรอบหนึ่ง <laughs> พี่พลบอกเอางี้ดีมลองตั้งใจดูคอนเทนต์อีกสักรอบหนึ่งทั้งหมดเลย โอเคเราอย่างไรเราก็โอเคดูทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง ไอเราก็กังวลว่าจะดูทันไหมก่อนที่จะเริ่มเข้าเรียนจริงๆแล้วก็ สุดท้ายครับมันก็เหมือนเราก็พอดูรอบสองเราก็จับทริคอะไรบางอย่างได้นิดนึงแล้วก็แบบเข้าใจว่าอ๋อจริงๆเราขาดตรงไหนพลาดตรงไหนเราเริ่มมาปะติดปะต่อแต่ก็ยังช่วงแรกก็ยังไม่ได้ดีมาก แต่พอช่วงหลังๆก็เริ่มมีพัฒนาการครับผม ครับสิ่งที่ แตกต่างจากที่อื่นหรือจากการดู YouTube ศึกษาเองอะครับ ตอนที่เรากำลังฝึกครับบางครั้งเราก็เหมือนแบบว่า หว่าเวนะครับ <laughs> ก็ ไม่รู้จะ ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า มันไม่มีใครมาบอกเราแบบว่าเออมันถูกแล้วบางทีเราดูตามคลิป YouTube เราผมไม่ได้พาดพิงบางทีเขาอาจจะ prepare ตัวคอนเทนต์เตรียมกราฟมาโอเคมันเดี๋ยวมันขึ้นไปตาม <laughs> ไอ้ที่ผมเรียนมานะก็ตัดขึ้นตัดลงเอ้ยมันก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้เข้าใจ เราไม่ได้ใจ context อื่นๆโดยรวมทั้งหมดเราเข้าใจแค่จุดประเด็นตรงนั้นที่เขาพยายามจะถ่ายทอดเนาะใน YouTube อื่นๆครับพอ มาเจอพี่พลครับก็พอมาระบบ coaching เนี่ยมันเหมือนมีคนคอยไกด์เราคอยโค้ชเราว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะอย่างนี้มัน มันยังไม่ดีพอหรือแบบถ้าเราปรับอันเนี้ยมันจะดีขึ้นหรือพอแบบช่วง ฝึกอาทิตย์หนึ่งที่ผมรู้สึกแบบ ไม่ค่อยดีเปอร์เซ็นต์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับแบบการเทรดเนี่ยพี่พลก็จะมาช่วยปรับลองแบบนี้ดูไหมลองแบบนี้ดูไหมพอหลังจากแบบแล้วถ้าเราลองทำตามพี่พลเนี่ยมันรู้สึกเฮ้ยมันเหมือนจะมามันเหมือนจะเริ่มถูกต้องเราก็เหมือนเริ่มแบบมั่นใจกันขึ้นเราเหมือนเราทำได้เรื่อยๆครับผม ครับก่อนหน้ามาเรียนพี่พลใช่ไหมครับ ติดขัดอะไรบ้างก็คือ <laughs> โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นมือใหม่ไอเรื่องติดขัดนะครับมันก็อาจจะโอเคเทรดยังไงก็ไม่เคยชนะเลยอันนี้คือเรื่องจริงเลยถ้าเขาบอกว่า ถ้าพี่พลเคยบอกว่า เทรดสัก10ไม้เนี่ยมันจะไม่ชนะสักไม้เลย ผมเนี่ยครับแพ้10ไม้รวดไม่เคยชนะเลยแต่ ก็ <laughs> ลองทำอย่างนั้นได้เรื่อยๆก็สุดท้ายมันก็ไม่ได้เนาะเราก็เลยต้องมาหาแบบ หาใครสักคนที่แบบว่าเฮ้ยมาช่วยเราแบบเฮ้ยมันให้มันลองแบบชนะสัก10ครั้งเนี่ยมาสักห้าครั้งก็ยังรู้สึกแบบเฮ้ย happy มั่นใจหน่อยอะไรเงี้ยพอหลังก่อนหน้านั้นก็คือเรามาแบบว่า ไม่มั่นใจเลยเฮ้ยเราจะมาหาเงินในตลาดนี้ได้ไหมเราไม่มั่นใจเลยครับ Win rate ช่วงท้ายที่จบไปได้ 79%ครับก็ประมาณ 80 79 ไล่ลงมาตอนช่วงทำ forward test ครับผม โอเคครับก็เนื้อหาการเรียนของพี่พลครับพี่พลมีการจัดตัวบทเรียนครับเป็น step by step เลยคือเราแบบสามารถถ้าโดยส่วนตัวผมเป็นมือใหม่เนี่ยผมว่าเริ่มได้สบาย ก็พี่พลก็จะจัดมาว่าเอ้ย ตลาดคืออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับ forex คืออะไรคือไล่ตั้งแต่แบบ A B C นับท่อง A ถึง Z เลยก็ไล่ step ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมก็พอไล่ step พวกพื้นฐาน สักพักก็จะมีเรื่องของการที่ให้แบบพื้นฐานว่า indicator มาจากไหนตัวแท่งเทียนอะไรเงี้ยครับก็เป็น basic ปูมาเรื่อยๆไม่ได้แบบเร่งรีบอะไรเลยครับก็กระชับเนื้อหากระชับโดยทฤษฎีครับดูผมว่าดูแค่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็น่าจะโอเค แต่หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการที่เอา Trade Setup ที่ผลมา Adoption มาเรียนแล้วก็จะเห็น การตรวจการบ้านจากของรุ่นพี่รุ่นก่อนๆที่ได้ไปเรียนมาครับเราก็จะเข้าใจว่า เขาทำยังไงมันเหมือนกับว่าเรามีไกด์ให้ดูพอเหมือนเรามีคนมาคนทำให้ดูก่อนเราเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เขาทำอย่างนี้นะเขาทำอย่างนี้ถึงจะได้บางทีเราก็แบบเรียนมาปุ๊บเราก็ไปลองดูเลยเฮ้ยทำไมมันไม่ได้เหมือนเขา พอมันมีของคนอื่นให้ดูของรุ่นพี่ของเพื่อนๆอย่างเงี้ยครับมันทำให้รู้สึกว่าอ๋อเขาทำกันประมาณนี้ อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็พอเป็นมือใหม่แล้วก็พอจับภาพได้ก็อ๋อ มันเราก็ควรจะเราก็ follow ตามเขาเหมือนเราก็ copy เขาก็ครับก็ลองดูก็ได้เรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ยครับ ครับผมว่ามันสามารถทำโดยส่วนตัวผมมองว่ามันสามารถทำเป็นอาชีพหลักแล้วก็ อาชีพเสริมได้ครับแต่ว่า อาจจะต้องฝึกฝนกับมันใช้ให้เวลากับมันในการฝึกฝนแล้วก็ลองทดสอบดูครับแต่ผมเชื่อว่าเพราะผมเห็นเพื่อนๆในคลาสที่ผมเรียนผมเชื่อมั่นว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันเราก็ทำได้ครับ ในส่วนเนื้อหาวิดีโอครับ ผมว่า ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็เริ่มตั้งแต่ต้นผมว่ามันเหมาะสำหรับมือใหม่ดีเหมือนกัน ผมว่าบางคนที่อาจจะ มาแบบมือใหม่บางท่านอย่างเงี้ยครับก็บางทีดูแล้วอาจจะแบบ get เลยแล้วก็แบบเข้าใจเลยเพราะมันไม่มีความรู้เก่าอะไรอย่างเงี้ยมาปนครับก็แบบเริ่มใหม่กับพี่พลเงี้ยมันก็อาจจะไปได้ เลยทันที ครับ ส่วนวิดีโอทั้งหมดนะครับผมว่ามัน พอเลยครับสมมุติถ้าเกิดคนแบบไปลองดูวิดีโอพี่พลแล้วก็ลองทำ back test ทำ forward test ตาม step ที่พี่พล วางไว้ให้ครับถ้าทำได้ผมคิดว่าน่าจะทำได้เลย ครับ ก็บรรยากาศในการเรียนคลาสแรกครับก็จำได้ดีครับก็ ตื่นตั้งแต่ตี 4ตื่นเช้ามากครับผม ก็ส่งกลับบ้านไป นะครับ ช่วงแรกก็คือโอ้โหนักเรียนแต่ละท่านผมน่าจะเป็นคนแบบช่วงที่อยู่แบบ ท้ายๆอะท้ายๆที่จะได้ตรวจเนาะในวันแรกก็ดูของเพื่อนครับก็ โดน <laughs> พี่พลสับบ้างอะไรบ้างครับผม <laughs> แล้วก็เห็นแล้วว่าโอ้ถ้าถึงตาเรานี่น่าจะหนักแน่เลย <laughs> แต่ โอเคครับพี่พลก็ไม่ได้ดุเลยครับพี่พลเหมือนพอเรา พี่พลก็ถามว่าที่เราตั้งแต่มาตั้งแต่เช้าหรือเปล่าถ้ามาตั้งแต่เช้าแสดงว่าน่าจะเห็นอะไรที่เพื่อน <laughs> ทำไม่ดีไปแล้วใช่ไหมเราไม่ได้ผมก็โอ้ครับเห็นหมดเลยครับว่าแบบเราพลาดตรงไหนบ้างทำอะไรไม่ดีบ้างส่วนเพื่อนบางท่านก็โอ้โหเก่งมากชื่นชมเลยฮะแบบว่าโอ้โหใช้เวลาฝึกผมก็คิดว่าเขาก็น่าจะ ขยันเหมือนกันขยันมากกว่าผมอีกครับ ครับสำหรับเข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นเนี่ยครับ ผมตอบได้เลยว่าทำได้จริงผม มาฝึกกับพี่พลผม ลองแล้วผมว่าก็ได้หลายรอบ ส่วนจะถือถึงไหมผมก็ว่าแล้วแต่ <laughs> จริตของคนครับซึ่งผมก็ถือไว้ได้ครับส่วนบางท่านก็ถือได้ ครับซึ่งผม confirm ว่าเข้าได้คมเข้าแล้วพุ่ง stop สั้นเนี่ยทำได้จริงแน่นอนครับ ครับก็ จังหวะการ พัฒนาการเข้าออเดอร์แต่ละครั้งครับก็มีเหตุและผลแล้วก็มี confluence ต่างๆเนี่ยที่แบบมาช่วยสแกนตัวกราฟณจังหวะนั้นเนี่ยมันทำให้ เรารู้ว่าอันไหนไม่ควรอันไหนควรอันไหนใช่แน่ๆอะไรเงี้ยครับก็ เรารู้เลยว่าแบบเนี้ย อันเนี้ยแหละคือสำหรับที่เราพร้อมที่จะเข้าเทรดแหละ ครับ ครับถ้าให้พูดถึง พี่พลนะครับก็พี่พลก็เป็น อาจารย์ท่านหนึ่งครับก็ถ่ายทอดความรู้ ต่างๆได้ดีครับใจดีไม่ดุเลยครับก็ ผมว่าบางครั้งการดุของพี่พลเนี่ยมันก็ทำให้เรามีพัฒนาการครับแต่ไม่ได้แบบดุแบบน่ากลัวครับบางทีก็พี่พลก็มีมุกตบมุกบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ก็ผมว่า พี่พลน่าจะเป็นอาจารย์ที่ดีคนหนึ่งที่ผมแบบในชีวิตที่แบบเคยมาเรียน ไม่ว่าจะเรียนอย่างอื่นนะพี่พลเนี่ยถือว่าเป็นอาจารย์ที่ดีคนหนึ่งครับผม ครับสำหรับคนที่กำลังสนใจคอร์สพี่พลหรือกำลังลังเลครับผมก็น่าจะเป็นหนึ่งในพวกคุณที่แบบกำลังดูอยู่ผมก็ดูมาเยอะดูบทสัมภาษณ์จากช่องพี่พลครับก็ฟังนักเรียนหลายๆท่านมา ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นมือใหม่เนอะผมก็ โอเค แบบมาลองสักครั้งหนึ่งซึ่ง ผมว่ามันคุ้มค่าที่แบบได้มาลองสักครั้งหนึ่งจริงๆแล้วผมว่า ทุกคนน่าจะแบบจบที่พี่พลแล้วก็ เนี่ยแหละใช้สิ่งวิชาที่พี่พลสอนมาฝึกฝนไปเรื่อยๆครับผมว่าทำได้จริงครับผม ครับสำหรับ คนที่ก๊อปปี้วิชาพี่พลไปสอนนะครับ ผมว่าวิชาแต่ละอย่างครับมันก๊อปปี้กันได้ครับแต่ว่า แก่นแท้หรือ original ที่พี่พลสะสมมาจากประสบการณ์เทรดของพี่พลแบบ20 ปี ผมว่ามันก๊อปกันไม่ได้แล้วการถ่ายทอดเนี่ยครับผมว่ามันต่างกันเลยซึ่ง พี่พลสอนมาก็นานเหมือนกันครับน่าจะเจอนักเรียน ที่มือใหม่หรืออาจจะเป็นแบบผมบ้างแล้วพี่พลก็น่าจะรู้ว่า ถ้าเป็นคนลักษณะแบบนี้ปรับยังไงมันผมว่ามันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับสำหรับของก๊อปกับของจริงครับ